บอกเล่าข่าวเลือกตั้ง ตอน แจ้งเหตุทุจริตการเลือกตั้งผู้ว่ากทมและสมาชิกสภากทมมีรางวัล
รางวัลคืออะไรคะ
รางวัลคือเงินที่จ่ายให้แก่ผู้ชี้เบาะแสการกระทำความผิดหรือทุจริตการเลือกตั้งครับ
ถ้าแจ้งเบาะแสการกระทำความผิดการเลือกตั้งผู้ว่ากทมและสมาชิกสภากทมจะมีสิทธิ์ได้รับรางวัลไหมคะ
มีแน่นอนครับ ถ้าเบาะแสนำมาแจ้งเป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนด โดยต้องชี้เบาะแสด้วยตนเองต่อพนักงานสืบสวนและไต่สวน ที่สำนักงานกกต.และสำนักงานกกต.กทม.และต้องแจ้งความประสงค์จะขอรับเงินรางวัลด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วล่ะ และอยากทราบว่าถ้าแจ้งเบาะแสจะได้รับรางวัลเท่าใด
เรามาดูอัตรารางวัลกัน นี่เลย ถ้าเบาะแสการกระทำผิดการเลือกตั้งสมาชิกสภากทมเป็นผลให้กกต.มีคำสั่งให้เลือกตั้งใหม่ มีสิทธิ์ได้รับรางวัลไม่เกิน 100,000 บาท หรือระงับสิทธิ์สมัครเป็นการชั่วคราวไม่เกิน 200,000 บาท กรณีศาลมีคำสั่งให้เลือกตั้งใหม่ มีสิทธิ์ได้รับรางวัลไม่เกิน 200,000 บาท เพิกถอนสิทธิ์สมัครหรือสิทธิ์เลือกตั้งไม่เกิน 500,000 บาท ส่วนการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเป็นผลให้กกต.มีคำสั่งให้เลือกตั้งใหม่ มีสิทธิ์ได้รับรางวัลไม่เกิน 200,000 บาท หรือระงับสิทธิ์สมัครเป็นการชั่วคราวไม่เกิน 300,000 บาท กรณีศาลมีคำสั่งให้เลือกตั้งใหม่ มีสิทธิ์ได้รับรางวัลไม่เกิน 400,000 บาท เพิกถอนสิทธิ์สมัครหรือสิทธิ์เลือกตั้งไม่เกิน 1 ล้านบาท
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ถ้าเบาะแสการกระทำความผิดการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเป็นผลทำให้ศาลมีคำสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้สมัครมีสิทธิ์ได้รับรางวัลไม่เกิน1 ล้านบาทใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับ การพิจารณาให้รางวัลนอกจากจะขึ้นอยู่กับข้อมูลและเบาะแสที่นำมาแจ้งตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนด ยังต้องผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการพิจารณารางวัลเพื่อเสนอต่อกกต.ด้วยครับ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ งั้นถ้าพบเหตุการณ์ซื้อสิทธิ์ขายเสียง การเลือกตั้งผู้ว่ากทมสามารถแจ้งข้อมูลได้ที่ใดบ้าง
ถ้าพบเหตุทุจริตซื้อสิทธิ์ขายเสียง สามารถแจ้งเหตุได้ที่สำนักงานกกต.และสำนักงานกกต.กทม.รวมทั้งสายด่วน 1444 หรือแจ้งเหตุผ่านทางแอปตาสับปะรด
ดีมากเลยค่ะ มีช่องทางในการแจ้งเหตุทำให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ขอบคุณครับ และสำนักงานกกต.ยินดีให้บริการครับ ทั้งนี้อยากขอความร่วมมือให้พวกเราช่วยกันสอดส่องดูแลการเลือกตั้งผู้ว่ากทม.และสมาชิกสภากทม.ให้เป็นไปโดยสุจริตไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง การเมืองดีขึ้นได้ด้วยความร่วมมือของพวกเราทุกคนครับ
ร่วมกันเปิดโปง ไม่ปกปิด
แจ้งเหตุทุจริตมีรางวัล